แล้วแขกรับเชิญของเราวันนี้นะปะปี
อืม
จะบอกว่าเป็นคู่เหมือนกัน
อืม
สองคนนี้นะครับเขามีชื่อว่าปอดกับข้าวตังปอดกับข้าวตังเนี่ยปะปีรู้จักตอนไหน
บอสนี่รู้จักนานมากแล้วอ่ะ4-5 ปีได้แล้วนะแล้วก็รู้ว่าเขาเป็นเด็กเชียงใหม่
แล้วข้าวตัง อ่า
ตัวเล็กๆ
อ่า
แต่ว่าเล็กสู้กันไม่ได้
เด็ด แต่การจำได้ว่าปอดเนี่ยมาช่วยทำคุกกี้ที่ตอนนั้นให้ปะปีชิมด้วยอ่ะ
อ่าฮะ
นั่นแหละ วันนี้นะครับการทำคุกกี้ของกันกับบอสเนี่ยก็จะเป็นเหมือน challenge หนึ่งนะครับ ก็เริ่มแล้วนะ เหนียวแบบติดอยู่ข้างในตะกร้อเลย
เฮ้ย
ยัง
ไอ้คุกกี้นะไอ้ปอทำเหรอ
ตอนมาเล่น ไม่รอบแรกปอนไม่ได้ทำรอบแรกกันทำเองแต่รอบสองที่มันเป็นสีน้ำตาลแล้วที่แบบปีก็กินอันนั้นปอช่วยทำด้วยอะไรเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อ๋อ
ส่วนข้าวตังเนี่ยยังไม่เคยร่วมงานกันแต่ว่ามีเจอกันบ้าง
ใช่แต่ข้าวตังมันก็น่ารักนะไอ้ปอมันก็น่ารักดี แต่ปอตัวใหญ่ไป
ตัวใหญ่ไปไม่ดีเหรอ
กลัวกูกลัว
อยู่เพราะว่าปอสเนี่ยมันทำอาหารเก่งมากแต่ข้าวตังเนี่ยเขาบอกว่าไม่เคยทำเลยเคยแต่กินแต่มีคนทำเก่งหนึ่งคนนะเขาก็น่าจะไปรอด
ใช่เหมือนกันออฟกันก็มีคนเก่งหนึ่งคน
ไม่แต่เราเก่งสู้ปอสไม่ได้
เฮ้ยเรามีประสบการณ์กันเราทำรสมือแม่มาตั้งกี่เทปแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ในครัวนะครับวันนี้บอกเลยว่าเต็มที่แน่นอนถึงป๊อตเนี่ยเขาจะมีทักษะการทำอาหารที่เก่งกว่าเราแต่เราก็จะสู้ครับ
ใช่เขาสู้เราไม่ได้หรอกโถ่เอ้ย
เอาของก่อนได้ปะร้านเปิดพอดีเลยอะ
มีอย่างนี้ได้ด้วยเหรอครับเหตุการณ์คือตอนนี้นะครับเราเนี่ยขับรถจะไปที่ครัวกัน แล้วผ่านร้านที่ น้องกันเนี่ยเขา สั่งของไว้พอดีครับรอถ่าย story เขาดีกว่าครับว่าเขาขึ้นมาแล้วเขาจะพูดว่าอะไรคุณว่าเขาจะพูดว่าอะไรครับ
ได้แล้วปะปิ๊
ไปเลยไปเลย นี่ครับเขาได้มาแล้วครับเรียบร้อยนะฮะ
แวะหน่อย
ข้าวตังเด็กๆเนี่ยดื้อไหม
คนดื้อคนดื้อ
ไม่ ค่อย
ไม่ค่อยเหรอครับแม่
ใช่ใช่เป็นเด็กเรียบร้อยมาก
เหรอครับแม่
จะ
จริงเหรอแม่
ติดแม่จะติดแม่มากเชื่อฟังแม่ทุกอย่างเพื่อน
อ๋อ
ตอนเด็ก
ตอนเด็ก แต่พอ วัยรุ่นแล้วก็คือหน้ามือเป็นหลังมือเลย
อุ้ยก็ไม่ขนาดแล้วมีพี่น้องไหมแม่
แล้ว
มีน้องสาวหนึ่งคนชอบแกล้งตัวอ้วนๆ
มี น้องสาว
ป๊อตนะครับตอนเด็กๆเป็นไงบ้างครับ
แม่จะรู้ แม่จะรู้ไหม
อ๋อไม่รู้ อ๋อ
สมาชิกใหม่อันนี้อันลูกเขยแม่อันลูกเขยแม่อันลูกเขยแม่
แม่ได้อย่างนี้ไม่ต้องมีผมแล้วล่ะครับ